ภรรยาคนนั้นนะคะ
อ้าวนึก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 อะไร พันโทมาลีอะไรนึกนึก
เอ้ย <laughs> บ้านอยู่ใกล้ๆกันค่ะ
เลอเออเออ
ไปปลูกบ้านอยู่แถวนั่นน่ะตะเข็บชายแดนอยู่
โอ้ดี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 อย่าอย่าไปไปโต้
<chuckles>
อย่าไปโต้กับมาลี
หนูหนูหนูอยู่ทีมกันจอมพลัง
แล้วอ๋อนึกก็นึกก็นึกก็ไอ้อุ๊กอะไรปุ๊กอะไรอะไร
อันไหนคะ
ผู้หญิงอะชื่ออะไรปุ๊กอะไรอะไร
อ๋อ ไอ้นั่นช
อะไร
บุ๋มบุ๋ม
บุ๋ม
บุ๋มนึกก็บุ๋มเออ
บุ๋มปนัดดา
เออ หนูก็อยู่ทีมเดียวกับเจ๊บุ๋มเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้หนุ่ยกาแฟโบราณน่ะ เพื่อนหนูเรียนหนังสือด้วยกัน
เลย
เดี๋ยวเอากาแฟมาตั้ง
อ่าอ่าอ่า
จ้ะ
เรียนกรรมฐานมาต่างเกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นาขา
นาขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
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 ทันตา
ทันตา
นาขา
นาขา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
ฟังคำแปลนะเกสาแปลว่าผม ทั้งหลายโลมาแปลว่าขนทั้งหลายนาขาแปลว่าเล็บทันตาแปลว่าฟันตะโจแปลว่าหนัง ผมขนเล็บฟันหนังทั้งห้านี้เป็นกรรมฐานของพระของเณรจิตใจไม่ฟุ้งซ่านก็เอากรรมฐานไปปรุง เกสาผมโลมาขนนขาเล็บทันตาฟันตะโจหนัง ยกตัวอย่างเช่นผมเราเนี่ยถ้าเราปล่อยไปตามธรรมดาธรรมชาติรักษาความสะอาดจะเป็นอย่างไรก็ช่างมันเช่นนั้นและเป็นของที่สกปรกเป็นที่รังเกียจทั้งตนทั้งผู้อื่น ที่เป็นของดีงามน่าดูน่าชมนั้นก็เพราะคนเรามันปฏิบัติตกแต่งอยู่เป็นนิจเพ่งพิจารณาอย่างมีเจตนาการทั้งห้าวนก็ว่าเป็นของไม่ดีงามจนความปฏิกูลปรากฏชัดขึ้นในใจตามความจริงของตัวนั้นเพราะนี่แหละในกรรมฐานเครื่องป้องกันรักษาและป้องกันใจไม่ฟุ้งซ่านเพราะฉะนั้น เป็นฆราวาสก็เอาไปใช้ได้ ปรุงปรุงกรรมฐาน อ่า ถ้าสิ่งอะไรเราใครมาว่าเราต่ออะไรต่อต่อว่าต่อขานด่าอะไรแล้วเราเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปแสดงออกเอากรรมฐานปรุงเกสาโลมานะขาทันตาตาโจตาโจทันตานะขาโลมาเกสาเกิดแก่เจ็บตาย สิ่งต่างๆนี่เป็นจริงไม่จีรังยั่งยืนเกิดขึ้นมาแล้วก็แปรปรวนเป็นต่างๆและแตกสลายเพราะว่าตายทุกคนจะช้าเร็วเท่านั้นนะนะเอา